เราไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งสูงก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเป็นผู้นำได้ เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินคำว่า Leader is the choice กันบ้างแล้วนะคะ การที่เราจะเป็นผู้นำ เราไม่จำเป็นต้องได้รับการแต่งตั้งอย่างเดียวก็ได้ ประเด็นหลักสำคัญ เราเลือกที่จะเป็นผู้นำหรือเปล่า เราสามารถเลือกที่จะเป็นผู้นำได้ เราจะอยู่ที่หน้าที่การงานใดๆก็ตาม ตำแหน่งไหนก็ตามที่อยู่ในองค์กรของเรา เราสามารถบอกกับตัวเราเองได้ว่าฉันคือผู้นำ และความเป็นผู้นำของเรามันจะฉายแววออกมาเอง เรารู้ถึงคุณค่าของงาน คุณค่าของสิ่งที่เรากำลังทำมากแค่ไหน 5 ทักษะพื้นฐานที่ผู้นำทุกคนควรจะมี มีอะไรบ้าง ไปเรามาฟังกันนะคะ 1. กล้าคิด กล้านำเสนอ 2. สื่อสารกับผู้คนได้ดี ทั้งในและนอกองค์กรของเรา 3. แสดงออกถึงความรับผิดชอบที่เราได้ทำอะไรบางอย่างลงไป 4. เข้าถึงง่าย พร้อมให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นได้ 5. จัดการกับปัญหาต่างๆได้อย่างสมเหตุสมผล ทั้ง 5 ข้อนี้เป็นทักษะพื้นฐานของการเป็นผู้นำ เพื่อนๆทุกคนลองเอาทักษะทั้ง 5 ข้อนี้ไปลองปรับใช้นะคะ ตุ่มเชื่อว่าเราจะค่อยๆพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นผู้นำที่น่ารักและเป็นมืออาชีพได้นะคะ Wellbit for Life แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้ว